หมาเน่าลอยน้ำไปประมาณนั้นแหละครับ น้ำตรงนี้เลยใช้การไม่ได้นะครับใครที่เอาน้ำตรงนี้ไปใช้นะครับ ก็ต้องเอาไปต้มเสียก่อน ถ้าไม่ต้มก็เกิดโรคอหิวาตกขึ้นที่นี่ เพราะคนมันตายทุกวี่ทุกวันครับมันโยนทุกวัน ตรงนี้นะครับพวกเขาทรมานมากทำงานกันหนักวันละสิบแปดชั่วโมงนะครับ หินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้นะตรงที่มีร่มนะมันจะมีก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งแตกเป็นสองก้อน หินก้อนนี้นะครับ ขนาดรถวิ่งอยู่แบบนี้ฮะ เหมือนมีอะไรแบกรางตรงนี้หักกระจุยเลยครับ ใครอยากจะแตะหน้าผานะครับ เดี๋ยวเข้ามุมกว่าด้านนี้นะครับ อธิษฐานให้ดีนะครับเอื้อมมือไปแตะหน้าผาแล้วมาแตะที่หน้าผากนะครับ อย่าเอาหน้าผากไปแตะหน้าผานะครับ ส่วนสาวๆนะครับที่ยังหาคู่ครองไม่ได้ยังอยู่เป็นโสดทุกวันนี้ ลองตั้งจิตอธิษฐานดูนะครับเอื้อมมือไปแตะหน้าผา วันนี้ท่านอาจจะพบชายในเครื่องแบบก็ได้ ไม่ไม่คิดจะแตะอะไรเขาบ้างเหรอ